สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนออกกำลังกายกันค่ะ เพราะบรรยากาศริมเส้นทางเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมสวยงาม ทางเดินกว้างๆน่าเดินเล่นมากค่ะ หรือถ้าใครอยากออกกำลังกายแบบจริงจังเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย เรามีตัวเลือกมาแนะนำค่ะ ด้วยการปั่นจักรยานที่ทางบริษัท Krungthep Thanakom จำกัด ได้มีโครงการบริการยืมจักรยานปันปั่นให้บริการแก่ประชาชน ที่สถานีปันปั่นใกล้กับทางขึ้นลงรถไฟฟ้า MRT หัวลำโพงค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปปั่นชิลๆในเส้นทางเลียบคลองผดุงกรุงเกษมที่กรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ โครงการนี้จะมีการปรับปรุงทางเท้าจากเดิมให้กว้างขึ้น ซึ่งบางช่วงทางเท้าจะกว้างเกือบ 10 เมตรเลยค่ะ และที่สำคัญคือจะไม่มีรั้วปูนทึบที่แยกเราออกจากคลองแบบแต่ก่อน มีที่นั่งเล่นอยู่ตลอดทาง ผู้สูงอายุที่เดินเมื่อยก็นั่งพักได้ค่ะ การปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมในบริเวณนี้ก็ถือเป็นโครงการนำร่องดำเนินการจากสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก ระยะทางประมาณกิโลเมตรกว่าๆค่ะ หากโดยสารเรือไฟฟ้ามาก็สามารถขึ้นเรือมาเดินเล่นถึง 4 ท่าค่ะ ตั้งแต่ท่าเรือยศเส ท่าเรือนพวงศ์ท่าเรือหัวลำโพง และท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ เก็บภาพสวยๆเสร็จแล้วก็ปั่นกลับไปคืนจักรยานกันที่สถานี วิธีการคืนจักรยานก็นำเข้าเครื่องล็อกไว้ง่ายๆแบบนี้สะดวกมากเลยค่ะ ในอนาคตก็จะมีการขยายเส้นทางปั่นจักรยานเพื่อเชื่อมต่อกับการเดินทางหลายๆรูปแบบค่ะ และเชื่อมไปแหล่งท่องเที่ยวในย่านต่างๆ ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวสายเฮลตี้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ